สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอึ๋ง TV นะคะ คุณอ๋อมทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ
วิชาอะไรคะเนี่ย
อังกฤษค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากค่ะ
มีกี่ข้อ มีกี่ข้อคะเนี่ย
มีอยู่90ข้อค่ะ
แป๊บนึง
ค่ะ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คุณพลอยแป๊บค่ะ
ไป พี่ซันอ่ะพี่สีขาวอยู่ด้านหน้ากูใช่ป่ะเออ
คุณพลอยคะ คุณพลอยคะ นี่อยู่ในเลย
ค่ะเสือกค่ะ สักพัก พี่ซันหันมา
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ตอนนี้คุณพลอยสอบเสร็จแล้วเหรอคะ
อ๋อเสร็จแล้วค่ะ
ทำได้ไหมคะ
ก็ใช้ทำอะค่ะ
โอ้ยคุณแซนล่ะคะ
อะไร
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
เย้
มั่วอย่างเดียว
ไปมั่วอย่างเดียว
มั่วตั้งแต่90ข้อแรกอะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณอิ่มกันค่ะตามมาค่ะ สวัสดีค่ะคุณอิ่ม นี่คือรายการอึ๋ง TV นะคะ
รู้สึกว่าจะผิดหลายข้อเลยนะ
หลังจากรายการเราได้ถ่ายออกอากาศไปแล้ว มีคนมาคอมเมนต์คุณว่าคุณน่ารักมาก ในอึ๋ง TV ตอน Valentine's Day รู้สึกไงบ้างคะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณ
เป็นผู้หญิงเป็นทอมที่กระเดะมากเลยนะคะคุณเนี่ย ไว้ถีบอะ
เดี๋ยววันนี้น้องอิ่มจะต้องติด เพราะน้องแอร์จะแบบว่า
พิซซ่ากูกินเป็นอะไรล่ะกูกินไม่เป็นกูแพ้พิซซ่า
เจแพ้พิซซ่า
แล้วคุณพลอยล่ะคะ จะกลับบ้านตากเมื่อไหร่คะ
ไปข้าวฮะ
กินไม่เป็น
ไม่มีตังค์
งั้นไปกินพิซซ่าแล้วก็กลับไปเป็นรองเท้าบ้านแล้วก็ไปดูตวงเลยเนาะแล้วก็เลยไปกินหมูจุ่มเลยเนาะ
แหม
อะไรนะ
หมูจุ่มอะ แหมไอ้นี่แผนสูงอะ แล้วมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมที่กำลังสอบอยู่ไหมคะ
ตั้งใจสอบนะคะ อ่านให้พิถีพิถันในรอบคอบ
อย่าใช้วิธีเดียวกับคุณอ๋อมนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
บอกกับท่านผู้ชมที่กำลังสอบหน่อยค่ะ
อะไรนะคะ
บอกกับท่านผู้ชมที่กำลังสอบอยู่ค่ะ
อะไรนะคะ
พอค่ะ บอกกับท่านผู้ชมที่กำลังจะสอบค่ะ
กำลังจะสอบเยี่ยเลยนะคะสอบกันหมดแล้วเหลือเพื่อนดิฉันคนเดียว
ไม่ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ผู้ชมนะคะก็ ใครที่อยู่ในการสอบครั้งนี้ก็ขอให้ตั้งใจสอบอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ
แล้วแซนล่ะคะมีอะไรจะบอกไหมคะ
หล่อ
จบคุณอิ่มครับบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะให้ตั้งใจสอบ
ตั้งใจสอบนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ